สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเที่ยวตามตรอกออกตามประตูนะคะ อันนี้ก็เป็น EP 2 ของพวกเราแล้วนะคะ แต่วันนี้ เรามากันอยู่ที่ถนนบรรทัดทองนะคะ แต่เราไม่ได้มาคนเดียว วันนี้เรามีรถ Isuzu MU-X ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเบนตัวนี้นะ
ใช่
เราได้รถที่ขับ4มาด้วย แต่ว่าวันนี้เราเที่ยวในเมืองก่อนนะ แต่รถเขาจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันถึงกันที่หลังนะคะ คอนเซ็ปต์ของเราเที่ยวตามตรอกออกตามประตูเนี่ยเราก็ต้องหาที่จอดรถก่อนอันดับแรก
ถูกต้อง
ถ้าใครมาที่บรรทัดทองเนี่ยอาจจะหาที่จอดรถยากกิ๊บแนะนำตรงนี้เลยค่ะ ตรงแถวแถว
ดราก้อนทาว
ดากอนทาวน์นะคะ สักพักหนึ่งกิ๊บก็จะไปถ่ายรูป พาน้องๆไปถ่ายรูปเดินเที่ยว และจากนั้น คนนี้ขี้หิวมาก
ใช่
ก็เลยจะมีร้านนะกิ๊บมีร้าน ต้องบอกเลยแล้วกันเป็นร้านหมูสเต๊ะเจ้าดังนะตั้งแต่กิ๊บอายุน้อยๆเลยนะคะ ตั้งแต่ขายไม้ละไม่กี่บาทอะ
น้อยแหละ ตอนเนี้ย 11 บาท
11 บาทแล้ว
ถูกต้อง
11 บาทแล้วก็เลยอยากที่จะพาเบนกับบุ้งออกมากินนะ
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าเด็ดร้านนี้น้ำจิ้มใช่ปะ
น้ำจิ้มเด็ด แล้วก็ร้านต่อไปเนี่ยจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด ซึ่งจริงๆแล้วพี่ไม่ชอบกินหรอกแต่มีคนบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้ไม่มีกลิ่น
แต่หนูกิน อร่อย อ๋อลองพี่ต้องลอง
ฉะนั้น เราต้องไปลองดูนะคะงั้น มาถึงที่นี่แล้วจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะไปเดี๋ยวพี่พาไปเดินถ่ายรูปก่อน
แค่
โอเคไหมไปไปไป
ไป
ตอนนี้พี่พามาถึงศาลเจ้า ปึงเถากงมาแล้วมาไหว้นิดนึงมาขอพรท่าน นะมาทางนี้ ถึงแม้ว่า เราจะไม่มีธูปเทียนนะแต่การไหว้เนี่ยคือเราไหว้มือได้
เฮ้ยเขาให้กรุณาใส่หน้ากากอนามัยทุกคน
นะ กรุณาใส่หน้ากากอนามัย
ใช่
แต่ตอนนี้พี่จะพาไปร้าน เม้งเม้งเม้งนะคะ
เม้ง
มิ้งนะคะร้านมิ้ง ร้านมิ้งเนี่ยเขาจะอยู่ซอย4นะไปชิมหมูสะเต๊ะที่เขาบอกว่าแถวเนี้ยอร่อยที่สุดแต่ไม้หนึ่งไม่ธรรมดานะ
ได้
อ่าฮะไม่ใช่ไม้ละ5 บาท7 บาทนะ11 บาทฉะนั้นเราจะสั่งมาเพียงแค่5ไม้พอ
ได้ ตลกแล้วพี่กิ๊ฟ
เราชิ
กินคนละไม้เหรอ
มนะ เราชิมไปเลย ถึงแล้ว
เยี่ยม
มิ้งโภชนาหมูสะเต๊ะน้ำซีอิ๊วดำมีที่นี่ที่เดียว หมายถึงในบรรทัดทองนะไป คนละครึ่งมีไหม
นี่
โอเค หมูสะเต๊ะไม้ละ11 บาท
เยี่ยม เอา
ยังเขายังไม่มาถาม ใจเย็นๆนี่เดี๋ยวถามพี่เขาก่อน
มันมีตับด้วยนะ ใช่ตับอร่อยมาก นี่เลยเหรอ
มา เอาหมูสะเต๊ะค่ะ เอาหมูสะเต๊ะเท่าไหร่
10
หมูสะเต๊ะ10 ข้าว
ตับให้ด้วยดิ
ตับ
10ไงตับเอา
อันนี้เคยมากินแล้วเหรอรู้ว่ามีตับ
ก็นี่ไง
อ๋อ ขนมปังอาจารย์
น้ำปลาเอา
ขนมปัง 2ก่อนค่ะ
หนูไม่เอา ค่ะ
ค่ะ
เอาไหม
ข้าวหมูแดงอันนี้เมนูใหม่เหรอคะ
คุณจะเอาทุกอย่างแล้วว่า
หมู
มันจะมีหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงไข่
ได้ค่ะเอาทุกอย่าง1 จาน
เอาทุกอย่างจานจานเดียว
1 จานค่ะ นั่นและที่พี่สั่งไปตะกี้นี่ฮะคือ
ค่ะ
เด็ดๆของที่นี่เลยเมื่อก่อนเนี้ยอาจจะยังไม่มีข้าวหมูแดงแต่ตอนนี้เขามีเพิ่มข้าวหมูแดงเข้ามานะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาของหมูสะเต๊ะเป็นยังไงมาอาหารลงโต๊ะหมดแล้วนะคะตอนนี้เบนดูนี่ข้าวหมูแดงอาหารโปรดปรานของพี่อันนี้คือหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะนะไม้ใหญ่ด้วย 11 บาทแต่ไม้ใหญ่
ไม้ใหญ่
อันนี้น้ำจิ้มซีอิ๊วดำไม่เคยกินนะเด็ก
ใช่ไม่เคย
นะและอันนี้คือผักอาจาดอันนี้น้ำจิ้มของเขา เด็ดสุดก็คือนี่ที่นี่มีตับด้วย
ใช่
นะคะ ขนมปังมันก็ต้องเสิร์ฟมาพร้อมกับหมูสะเต๊ะเป็นธรรมดาเนาะ
แผ่นเดียว
ไฮไลท์ของพี่อันนี้ของพี่เองคนเดียวข้าวหมูแดง เป็นอาหารโปรดปรานของพี่มากหน้าตาเขาก็จะดีมีทุกอย่างเลยนะแล้วก็
นี่เหมือนกันเลย
น้ำจิ้มเนี่ยคือเฮ้ยเขาเรียกว่า
เขาเรียกน้ำซอส
น้ำซอสที่ร้านนี่อร่อยมากมาลงมือ
พี่ มากไม่บอก
เป็นไงเคี้ยวแล้วรู้สึกยังไง
หมูนุ่ม
หมูรู้สึกยังไง
นุ่ม หนูไม่ใช่หมูสะเต๊ะ
ไม่ใช่หมูนุ่มเอ้ยหมูสะเต๊ะนุ่ม
เนื้อหมูมันนิ่มนุ่ม
เนื้อหมูมันนิ่มมากใช่ใช่
นั่นแน่
ช่วยกินหน่อย
เดี๋ยวย่างหนูกิน
อร่อยไหม
มาก
โอเค
กินพริกด้วย
ดูคำจากเบน
กินพริกกูกินแล้วอร่อยว่ะ
ไม่แล้วน้ำจิ้มดำนี่เป็นยังไงรู้สึกยังไง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้คือสูตรพิเศษของเขาที่นี่เลยนะ
เขามีที่เดียวนะ ถ้ามึงมากินแถวบ้านมึงไม่มี
สามย่าน
เพิ่งเคยกินครั้งแรก
ฮะ ก็พี่บอกแล้วถ้ามาร้านเนี้ยรับรองติดใจ
เขาหั่นไม่หนาเขาหั่นแบบบาง
อืม แล้วโดยเฉพาะน้ำจิ้มเขาอะ น้ำจิ้มเขาเห็นไหมจะละเอียดมากบางร้านก็จะเป็นเม็ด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 ถั่วแต่ที่นี่เขาจะละเอียดมาก นะพี่จะบอกก่อนนะมาเช้ามากไม่ได้นะเขาเปิด9 โมงถึง3 ทุ่มนะแล้วก็วันจันทร์เนี่ยเปิดทั้งหมดนะเฉพาะวันจันทร์เนี่ยนะจะเปิดตั้งแต่9 โมงถึงบ่าย 2เท่านั้นนะแต่ถ้าคุณดันมาหลังบ่าย 2วันจันทร์ไม่ได้กินนะจ๊ะที่บอกไว้ก่อนใคร อยากจะมาซื้อแล้วแบบโทรจองเนี่ยนะเบอร์ 022141750 อ่ะโทรมาที่ร้านเลยแล้วก็สั่งจองเลยไม้ละ11 บาทเท่านั้นรับรองได้ว่าคุณชิมแล้วคุณจะติดใจ จากร้านนี้ จบไปแล้วนะร้านหมูสเต๊ะเจ้าดังที่ถนนบรรทัดทองเนี่ยนะมาแล้วจอดรถได้ทั้งซอย6ซอย16มีที่จอดหมดแล้วแต่ใครจะเลือกจอดนะ ที่จอดสะดวกมากไปทีนี้เดี๋ยวเราไปกันได้ละ
หลังจากที่เดินมา จากซอย6นะ แล้วก็ไกลชิบหายเลยตอนนี้ เหนื่อยชิบหายเลย
ย่อยพอดีที่เรากินมา
แล้วก็หิวด้วย แล้วเรามาถึงที่ซอย36
ร้านอะไรร้านอะไรคะพี่เบน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดบ๊วยโภชนาร้านนี้เขาว่าโด่งดังอยู่เพราะเมื่อกี้พี่กิ๊ฟพูดไว้
เออ
กูเล่าพี่กิ๊ฟมาทุกอย่างเลย นะฮะแล้วก็เขาดีเด็ดเรื่องก๋วยเตี๋ยวเป็ดเพราะฉะนั้นเราก็กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนหนึ่งไหมคะด่า
มาแล้ว อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอันดับแรกพี่ขอดมก่อนได้ไหมก่อนที่พี่จะสั่งเพราะว่าเป็นคนที่ไม่กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยไง
พี่ไม่ต้องสั่งไม่ต้องสั่งใช่พี่ไม่ต้องสั่งพี่ดู
อือหือ น้ำ ขอพูดหน่อยนะน้ำนี่เหมือนน้ำพะโล้ น้ำเหมือนน้ำพะโล้แต่อันนี้เขาเรียกเป็ดตุ๋นหรือเปล่าหรือว่าเป็ดเนื้อเป็ด
เป็ดพะโล้
อ๋อเป็ดพะโล้อันนี้เป็ดพะโล้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่มีหนังเลยเนาะ
ไม่มีเพราะว่าเรากินแบบ healthy ไงไม่ต้องอ้วน
สั่งเขาบอกว่าไม่ใส่หนัง
เปล่าอีดอกไม่มีหนัง
อ๋อไม่มีหนังโอเคงั้นเล่าให้พี่ฟังเลยว่าร้านนี้มันเป็นยังไง
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ
ร้านเนี้ยเขาเปิดมาประมาณ50 ปีแล้ว
อายุเท่าพี่พอดี
เอาพี่50แล้วเหรอ
ใช่
แล้วก็ที่เด็ดของเขาเนี่ยก็จะมีพวกหม้อไฟ แต่จะยิ่งใหญ่แล้วก็เด็ดดวงที่สุดก็คือไส้แก้ว ไส้แก้วเป็ด
เราสั่งไปแล้วเราสั่งไปแล้ว
ต้องกินดีๆเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะบาดปาก
เจ๊บวยอะไรเด็ดสุดคะร้านนี้
เด็ดสุดทุกอย่างเลย
เด็ดสุดทุกอย่าง
จริงๆไม่มีโกหก
แล้วตะกี้กิ๊บเห็นบอกว่าจะมีอะไรมานะคะปี
ปีกขา
กกับขาอันนี้มันเด็ดยังไงอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยมันเด็ดทั้งนั้นน่ะพูดจริงๆนะไม่จะไม่โกหกใคร
โอเค ยืนยันขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราตามมากินเลยค่ะ
จ้า จ้า
แล้วก็อันนี้นะคะเขาเรียกว่าหม้อดินปีกกับขาเป็ดนะคะลองมากินดูว่าตะกี้นี้เขา confirm มาแล้วว่ามันอร่อยมากฉะนั้นลองดูว่ามันอร่อยอย่างที่เจ้าของร้านบอกหรือเปล่านะ
นี่ แป๊บนึงนะกูร้อน
อร่อยไหม
บุ้ง
อร่อยไหมเบน
ยังไม่เข้าปากเลย
อร่อยไหมเบน
ยังไม่ได้เข้าปาก
เป็นไงเบน อร่อยปะ อืม พูดเลยน้ำลายไหลขอบ้าง
ใครมาก็ต้องกิน
อืม
อร่อยจริง เนื้อเป็ดเขานุ่มตุ๋นเหมือนตุ๋นแบบพะโล้ยาจีนอะไรอย่างเงี้ย ใครชอบกินเป็ดนะคะต้องมาบวยโภชนา เพราะร้านเนี้ย ป้าเขาบอกกี่ปีนะ
50
50โอ้ยแต่การันตีอร่อยจริงๆค่ะ
เดี๋ยวไปหาของหวานเพราะว่ากินเสร็จแล้วเราก็ต้องกินของหวานนะตามธรรมเนียม
อารมณ์แบบมากับคนแก่เข้าใจปะ
เฮ้ย ร้านนี้ตะกี้เราเดินผ่านแล้วมันปิดป่ะ
ใช่
เออ มันเปิดแล้วนี่ถ้วยถังจริงๆอ่ะตะกี้เนี่ยเดินไปเดินมานะระหว่างซอยอ่ะที่เดินเล่นเนี่ย พี่คิดว่าไม่ใช่น้ำตาลตกอยากจะกินของหวานสักหน่อยลองไปดูว่ามันเป็น ขนมอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
ไปดิไปดิปะ
ไป มาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะตะกี้นี้หลังจากที่ซอยเดินพากินมาทั้งซอยแล้วตั้งแต่36 16จนมาถึงซอย12เนี่ยเมื่อกี้แอบเห็นว่ามีร้านถ้วยถังไอติมอยู่เนี่ยร้านถ้วยถังไอติมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสไตล์เหมือนคาเฟ่จีนคาเฟ่ออกจีนๆฉะนั้นส่วนผสมของเขาเนี่ยเขาจะใช้ความเป็นจีนเนี่ยผสมผสานให้ลงตัวจะมีทั้งถั่วตัดเกาลัดนะแล้วก็หลายๆอย่างเลยงั้นเดี๋ยวเรามาสั่งออเดอร์กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
มีงบเท่าไหร่เดี๋ยวก่อน
ร้านนี้เต็มที่เพราะเป็นขนมชอบกิน
โอเค
อย่ามาถามเรื่องงบกับพี่
ลุยค่ะพี่เบนชอบอะไรเอา recommend เอา recommend
อุ้ยตายแล้วดึงออกมาหมดเลยอันนี้เขาบอกว่าอันนี้เป็นเซตเนี้ยเป็นเซตที่น่าจะลองมากๆเลยเพราะมันเป็น
เซตละ 79 บาทเองเหรอ
ใช่ไม่มันราคาไม่แพงนะเป็นพุดดิ้งนี่อันนี้ก็เป็นพุดดิ้ง
ถูกมาก
เดี๋ยวเราให้เขาเอาออเดอร์มาเลยดีกว่าอันนี้เป็นน้ำแอปเปิลนะ ตอนนี้เราก็ได้เมนูที่เราสั่งกันไปแล้วนะคะอันแรกเลยขนมอันนี้คืออะไรคือ นี่ติ่มซำ
ใช่
นะติ่มซำก็คือเป็นหมั่นโถนะแต่อันนี้สั่งไอติมมาเพิ่มแล้วก็สั่งอันนี้คือถั่วตัดเขาบอกว่าเป็นของที่กินกัน mix กันเนี่ยอร่อยสุดยอดเลยเซตที่2เนี่ยก็คือนมชมพูถั่วแดงก็จะเห็นว่าข้างล่างนี่เขาก็จะผสมพวกถั่วแดงนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หมั่นโถทอดกินกับไอติมเขาบอกอันนี้โคตรเด็ดเดี๋ยวเราต้องกินว่าโคตรเด็ดยังไงอันนี้ก็เป็นพุดดิ้งไอศครีมแล้วก็มีตัว เป็นถั่วตัดอันนี้เป็นตัวถั่วตัดเดี๋ยวเราลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นไงงั้นพูดกันแล้วลงมือกินกันเลยดีกว่าเอาช้อนมา
หนูว่ามันโหอร่อยเหมาะอ่ะมันไม่แข็งอ่ะมันนุ่ม
มันโถบ้านมึงจะแข็งไงเขาก็ทำนิ่มทั้งนั้นแหละ
บางร้านเนาะ
แข็งนี่ทีเด็ด
อะไรอ่ะน้ำอะไร
Apple cider you know
ขอคำเหอะ
Apple cider
พูดเลยขอคำ
อันนี้ดีนะอันนี้อร่อย
แค่ไอติมขนมเล็กๆน้อยๆนะ407 บาทเนี่ยแต่บอกได้เลยว่าคุ้มราคาคุ้มค่ามากอร่อยมากๆต้องมาชิมร้านนี้ต้องมาเลยถ้วยถังไอติมอยู่ที่จุฬาซอย12จอดรถในซอยนี้ได้เลยไป
ดึง มุกปะเนี่ย
ค่ะแล้วก็เป็นอันเสร็จจบทริปวันนี้นะคะเที่ยวตามตอกออกตามประตูนะคะ EP 2นะ ในเส้นถนนบรรทัดทองซึ่งก็สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะมันก็มี ตึกอะไรนะ
Tower
อะไร tower นะ
Dragon Tower
ดากอนทาวเวอร์นะคะซึ่งตอนนี้เขาเป็นเหมือน street art อ่ะให้คนมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนร้านอาหารนั้นอ่ะในบริเวณบรรทัดทองเนี่ยถ้าในช่วงกลางวันอ่ะก็จะมีบางร้านที่เปิดแต่ถ้ามาในช่วงกลางคืนเนี่ยเปิดทั้งเส้นเลยนะคะและร้านที่เราไปวันนี้ถึง3ร้านเนี่ยก็คือเป็นร้านที่ กิฟแนะนำเลยว่ามันเป็นอาหารที่อร่อยและมีอายุหมายถึงว่าร้านเขาเปิดมามีอายุยืนนานมาถึง 80 ปีก็มี 50 ปีก็มีส่วนร้านขนมร้านสุดท้ายเนี่ยเพิ่งจะเปิดมาได้1ปีแต่รสชาติกิฟบอกได้เลยว่าถ้าใครชอบ ไอศครีมเนี่ยนะแล้วก็ชอบกินพวกของหวานเช่นติ่มซำอะไรพวกนี้หรือว่า เป็นพวกหมั่นโถเนี่ยมาร้านนี้รับรองคุณได้ครบทุกอย่างเลยนะคะก็วันนี้เองก็ต้องเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่างน้อยวันนี้สิ่งดีๆที่เราได้พบได้เห็นก็คือความมีไมตรีจิตของ ร้านอาหารต่างๆนะร้านเจ้าของที่เข้ามาคุยกับเรานะคะกิฟก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะกับ EP 2 วันนี้นะคะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กิฟด้วยติชมได้นะคะเพราะว่าเราเพิ่งทำแค่2 EP เองแล้วเราก็สัญญาว่าเราจะปรับปรุงขึ้นให้ดีเรื่อยๆนะคะเทปหน้าเราจะไปที่ไหนนั้นรอติดตามชมเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณ Isuzu MU-X ตัวนี้นะคะเครื่อง 3,000 พาเรามาตลอดทั้งเส้นทางถึงแม้ว่าถนนมันจะแคบเล็กแต่เขาก็พาเราไปได้ทุกที่ทุกซอยเหมือนกันค่ะวันนี้ต้องขอลาบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
พี่กิฟ วันนี้พาหนูไปเที่ยวบรรทัดทอง MU-X รุ่นใหม่เป็นไงบ้างอะ
ก็ MU-X รุ่นใหม่เหรอก็บุ้งดูดิทั้งคันเลยเนี่ยเขาปรับโฉมใหม่มาทั้งหมดเลยอ่ะเว้นเจ้าเครื่องยนต์ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะแล้ววันนี้เป็นตัวขับสี่ด้วยขับสี่ดูตรงไหนดูตรงปุ่มตรงนี้เขาจะมีปุ่มให้เราปรับ
อืม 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 อ๋อมันจะเขียน2 2S กับ
ใช่กับสี่อันนั้นเวลาขับเข้าป่าแต่วันนี้เราอยู่ในเมืองเราขับแบบขับสองแบบเนี้ยปรับมาที่โหมดตัวนี้ก่อน
4S อ๋อ อ๋อโอเค
อ่าฮะ
ไม่ยากด้วย
ไม่ยากไม่ยากและอีกอันหนึ่งที่เห็นเด่นชัดที่สุดคือจอภาพนี่เบนนั่งข้างหลังนี่ มองมาเห็นเลยนะ
เห็น
มันเหมาะสำหรับพี่มากเพราะอะไร
9 นิ้ว
ตัวหนังสือใหญ่มาก แล้วก็เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็
Apple CarPlay
Apple CarPlay นะเล่นได้หมดเลยสิ่งสำคัญก็คือมีระบบปลอดภัย safety มาให้แบบเต็มระบบแล้วคันนี้นะไม่ว่าถ้าพี่ขับรถนะออกนอกเลนปั๊บเขาจะมีเสียงสัญญาณเตือนเลยแต่
อืม
พวงมาลัยไม่ต้องดึงนะเขาจะเป็นแค่ เสียงเตือนเฉยๆว่าเราออกนอกเลนแล้วนะพวงมาลัยก็จะยังคงที่อยู่
อืม อ
เพียงแต่บอกส่งสัญญาณให้เรารู้
ืม โอ้อย่างนี้ปลอดภัยน่าดู
นะคะ ใช่ระบบเบรกเป็นระบบ เบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้าละมีระบบออโต้โฮมาให้ด้วยใช่ไหม
ปุ่มเล็กเอ๊ะเล็กๆนี่นะที่เขียนตัว P เนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ตัว P ตัว P ไม่ใช่ตัว P
อ่าตัว P
อันนี้เขาปรับระบบมาให้หมดแล้วซึ่งจริงๆแล้วอ่ะกัดก็เขาก็ขับได้นะตัวเห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยอีซูซุเนี่ยขับง่ายมาก นะรถใหญ่ก็จริงนะแต่นั่งสบายนะตัวเบาะเนี่ยทำมาใหม่ พี่ว่าปรับมาจนแบบว่ามันเหมือนบทแบบเบาะของรถสปอร์ตอะแต่ว่ามันไม่มีความเขาเรียกว่าอะไรมันไม่บีบรัดหลังอะมันนั่งสบายพอนั่งไปเรารู้สึกว่าแม้กระทั่งเราตัวเล็กๆเนี่ยพี่ยังรู้สึกเลยว่าพี่นั่งสบาย
อืม
และอีกอันที่ชอบคือสีที่มันเป็น two-tone อะสีนี้ก็คือออกสีแบบ metallic ทองๆนะ
อืมอืม
แต่จำไม่ได้พี่จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าสีอะไรแต่ว่าสีหนังตัดกับสีน้ำตาล
อืมดำ
น้ำตาลดำเนี่ยทำให้ดูแบบว่ามันดูแบบ
หรูหราพรีเมียม
หรูหราดูพรีเมียมใช่
ดูแพงเนี่ยนั่งแล้วเราก็แพงเลย
แพงใช่และที่สำคัญบุ้ง เขามีระบบไอ้นี่มาให้ด้วย
ฮะ โอ้ยทำไมเป็นแผ่นเล่นดีวีดี
แผ่น แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังเล่น DVD อยู่หรือเปล่าแต่เขามีมาให้อีกหนึ่งจุด
หนูมีนะดีวีดีที่บ้าน
เอ้าถ้ามีแผ่น DVD เอามาเปิดฟังเพลงได้เลย
อืม
ที่เสียบ USB ก็มีมาให้นะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีแบบเสียบปลั๊กได้เลย เป็นแปลงเลยตัวแปลงเลยอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืมอืม
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงหลังเท้ากัดกับเบนเนี่ยแหละ
อืม โอเค
แล้วก็ตัวจออะไรพวกนี้เขาก็ปรับมาใหม่ดูแบบ ดูดีขึ้นอ่ะดูหรูขึ้นอ่ะดูแล้วแบบว่ามันสมกับราคา คันนี้เอาเราพูดถึงคันนี้เลยนะ คันนี้คือตัวท็อปใช่ไหมราคามันก็จะอยู่ที่1 ล้าน
570,000 บาทถ้วน
นะพี่ว่ากับรถทั้งหมดนะ ในรุ่นนี้นะ segment เนี้ยนะ รุ่นเนี้ยราคาถูกกว่าเขาเพื่อน
คุ้มใช่ไหมคะคือเรียกว่าฟังก์ชันอรรถประโยชน์
คุ้มราคา ฟังก์ชันเนี่ยมาเต็มมาเต็มหมดเลย มีทุกอย่างพร้อม ข้างหลังเนี่ยเป็นระบบเปิดแบบกดลงมาเป็นไฟฟ้าด้วย ไม่ต้องใช้มือดึงลงมาแล้วเป็นระบบไฟฟ้าหมด
อืม อืมช่วยผ่อนแรง
ใช่ ตัว เบาะพับนี่คือพับได้หมดเลย คือสามารถขนของได้แบบว่าอัดแน่นเต็มที่ ฉะนั้นอันเนี้ยเรามากันแค่4ไง ถ้าเรามา7แล้วเราลองนั่งข้างหลังเนี่ย ในแถวหลังเนี่ยก็กว้างอ่ะ คือกว้างพอที่สำหรับว่าคนตัวขนาดไซส์ใหญ่กว่าพี่ก็นั่งสบาย วันนี้เราก็พร้อม ลุย ถึงแม้มันจะคันใหญ่นิดนึงนะ แต่ไม่ต้องห่วง เที่ยวตามตรอกออกตามประตูของพี่วันนี้ ที่จอดรถสบายมาก คันนี้ไปได้ทุกที่จ้ะ คัด